ครับเป็นเวลากว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับสำหรับเหตุเพลิงไหม้โรงงานเฟอร์นิเจอร์นะครับในพื้นที่ของลาดกระบังนะครับซึ่งที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนะครับจะเห็นได้ว่ายังมีกลุ่มควันสีดำนะครับพวยพุ่งอย่างต่อเนื่องซึ่งตอนนี้เจ้าที่เองก็อยู่ระหว่างการเร่งระดมฉีดน้ำนะครับเพื่อที่จะระงับเพลิงโดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสิบนาทีศูนย์วิทยุพระราม หนึ่งเก้าเก้า รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้โรงงานเฟอร์นิเจอร์ภายในซอยฉลองกรุง ห้าสิบห้า เขตลาดกระบังเจ้าหน้าที่สถานีดับเพลิงกู้ภัยลาดกระบังและอาสาดับเพลิงใกล้เคียงหลายหน่วยจึงนำรถน้ำกว่า ยี่สิบ คันรุดตรวจสอบที่เกิดเหตุ เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุพบว่ามีลักษณะเป็นแนวยาวรูปตัว แอล ถูกเพลิงลุกไหม้ทั่วโรงงานสามารถฉีดน้ำดับเพลิงได้บริเวณด้านหน้าของโรงงานแต่ยังคงมีกลุ่มเพลิงลุกไหม้อย่างต่อเนื่องบริเวณด้านหลังของโรงงานจงมีควันสีดำพวยพุ่งอย่างต่อเนื่อง ส่วนสาเหตุสำคัญที่ทำให้เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถดับเพลิงได้นั้นทางด้านของผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเปิดเผยว่าเนื่องจากภายในโรงงานมีวัสดุชิ้นดีที่เป็นเชื้อเพลิงเช่นเม็ดพลาสติกและกล่องกระดาษจำนวนมากประกอบกับปริมาณกลุ่มควันที่มีจำนวนมากส่งผลกระทบต่อการทำงานของทีมเจ้าหน้าที่ ซึ่งกลุ่มควันดังกล่าวพวยพุ่งมาจากชั้นใต้ดินซึ่งเป็นจุดต้นเพลิงขณะที่โครงสร้างภายในเริ่มเกิดการทรุดตัวทำให้การทำงานค่อนข้างมีอุปสรรคมากขึ้นเบื้องต้นจากการประเมินเชื่อว่าโรงงานดังกล่าวได้รับความเสียหายเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเปิดเผยกับทีมข่าวว่าช่วงเกิดเหตุตนเองอยู่ในบ้านจู่ๆได้ยินเสียงคนตะโกนไฟไหม้ตนจึงรีบคว้าตะกร้าหมากที่ใส่ยาออกมาเพียงชิ้นเดียวส่วนทรัพย์สินอื่นๆหรือของมีค่าไม่ทันได้หยิบออกมารวมถึงโฉนดที่ดินด้วยคิดแต่เพียงว่าชีวิตตัวเองนั้นสำคัญที่สุด ส่วนตัวมองว่าการที่โรงงานมาเปิดติดข้างกับโรงเรียนแบบนี้นั้นเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนื่องจากเกรงว่าอาจจะเกิดอันตรายได้แต่โชคดีที่เมื่อวานนี้เป็นวันหยุดและโรงเรียนปิด
ตายห่าตอนนั้นฉันถือตะกร้าได้ฉันเปิดเลยดับดับไฟของที่สำคัญแอร์เออฉันออกไปเลยออกไปเลย
ของที่สำคัญที่ออกมานั้นคือมีแค่ตะกร้า
มียาอย่างเดียวฉันไม่สนแล้วทองหยองอะไรฉันไม่สนแล้ว
ซึ่งอยู่ในบ้านหมดเลย
แล้วสะกิดใจเพราะคนข้างบ้านมันเหลืออีกคนมันเอาโฉนดเอาอะไรมันใส่กระเป๋าไปหมดเลยแล้วเสร็จแล้วมันบอกยายแมวเพื่อนมันโทรมามันบอกว่าของทุกอย่างอ่ะมันเอาใส่กระเป๋าไปหมดของมีค่าฉันไม่ได้ใส่จะย้อนกลับมาจะย้อนกลับมาแล้วเด็กมันมันทักมันบอกป้าแมวอายุมันบอกว่าไอ้ชีวิตสำคัญกว่านะมันว่าอย่างงี้นะเออเราก็เลยไม่มาเลย ไม่กังวลหรอก แต่ว่าน้อยใจ ที่โรงงานน่ะนะ คือประชาชนเดือดร้อน ไม่เคยมาถามเลยว่าเอออยู่กันยังไงกินกันยังไงทำยังไงหรือจะทำยังไงกฎของโรงงานจะต้องมีอะไรบ้างเออทุบเทิบมัน คือต้องมีสิการรักษา
ทั้งนี้กลุ่มควันจำนวนมากส่งผลกระทบต่อประชาชนโดยรอบหลายครัวเรือนทำให้ต้องอพยพออกจากบ้าน ซึ่งเบื้องต้นทางด้านของกรุงเทพมหานครเองได้มีการตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจำนวนสี่แห่งได้แก่ โรงเรียนรามพระองค์ โรงเรียนวัดทิพาวาส ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กชุมชนวัดทิพาวาส และหอประชุมสำนักงานนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบัง ขณะที่ทางด้านของปลัดกรุงเทพมหานครเปิดเผยหลังลงพื้นที่ภายในโรงงานที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ว่าจากการตรวจสอบพบสารแก๊สและคุณภาพอากาศพบว่ามี พี เอ็ม สองจุดห้า และก๊าซพิษหลายตัว ซึ่งส่งผลกระทบต่อประชาชนเรื่องของสุขภาพในพื้นที่รัศมี สามร้อย เมตร จึงขอให้ประชาชนอพยพออกจากพื้นที่รวมถึงที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวที่จุดโรงเรียนรามพระองค์จะเปลี่ยนให้ไปอยู่ที่โรงเรียนวัดสุธาโภชแทน ส่วนจุดอื่นๆยังเหมือนเดิม ส่วนสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ยังพบว่ามีเปลวเพลิงอยู่บริเวณชั้นใต้ดิน ซึ่งอยู่ระหว่างการเร่งดับเพลิงคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเร็วๆนี้
กลับมาแล้วค่ะ YouTube Shopping X Shopee เพียงแค่คุณนะคะช็อปผ่าน YouTube Product Tag ก็สามารถรับส่วนลดสุดพิเศษไปเลยค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มากสุดถึง หนึ่งพัน บาท และเพียงแค่คุณเนี่ยช็อปขั้นต่ำ ห้าร้อย บาทผ่าน YouTube Product Tag ค่ะ ก็จะได้รับส่วนลดสุดพิเศษเนี่ยเข้ากระเป๋าแบบอัตโนมัติไม่ต้องรอลุ้นค่ะ หนึ่งคน หนึ่งสิทธิ์ต่อ หนึ่ง วัน แต่ช็อปได้ทุกวันตลอดแคมเปญค่ะ และสามารถใช้ร่วมกับร้านค้าได้ตามปกติ อย่าพลาดนะคะคุณผู้ชม สองถึงสิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เท่านั้นค่ะ